สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก พี วี พี นะครับ ruby ได้มาจัดตามความชอบเลยนะครับ Ranger ถ้าชอบขอให้เปิดได้นะครับอัดคลิปลองไปดูนะใช้คำว่าเป็นเทคนิคในการเปิดละกันครับคือในคลิปเนี่ยผมต้องใช้คำว่าสูตรอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเทคนิคในการทำคลิปนะครับแต่ว่าเทคนิคในการเปิดเนี่ยก็ไม่ธรรมดารอบนี้ผมได้เกือบทุก ไอ ดี จริงๆนะแล้วก็มีน้องๆเนี่ยหน้าไมค์หลังไมค์มาขอบคุณเยอะมากนะครับก็เรียกได้ว่าเพิ่มโอกาสในการออกละกันอันนี้ต้องบอกก่อนนะไม่ได้ทุกคนอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเพิ่มโอกาสกันได้ผมถือว่าค่อนข้างจะพึงพอใจนะครับใครชอบขอให้เปิดได้นะครับส่วนไม่ชอบเก็บเลย ruby ตัวกาชานะครับมี Ranger มีเกียร์ดีๆในอนาคตอีกเพียบถือว่าได้โอกาสในการเก็บสะสมนะสำหรับคนที่ไม่ชอบนะครับรีวิวไปแล้วสามตัวนะทาเคมิจิไมกี้แล้วก็ดาเคนตัวดาเคนรีวิวล่าสุดไปผมว่ามันเก่งแบบไม่ธรรมดาอันนี้ผมแอบเสียดายนะเพื่อนๆหลายคนก็เสียดายนะเพราะว่าตัวละครดาเคนหลายคนค่อนข้างจะชอบนะครับแต่โดยเนื้อหานะอ่าพระเอกนะครับต่อให้ไม่เก่งให้ขี้แยอะไรไงเนี่ยเนื้อเรื่องมันคือพระเอกนะครับมันก็เลยต้องขึ้นมาเป็นคู่เทพนะครับดาเคนมันเลยโดนผลักมาเป็นตัวรองเสียดายตรงที่ว่าเฮ้ยมันดูเก่งมากจริงถ้าสมมติระดับมันขึ้นเป็นคู่เทพแน่นอนครับความกว้าง skill ก็จะดีขึ้นนะครับ skill ก็น่าจะทะลุ cooldown skill ก็น่าจะต่ำลงครับความสามารถ hyper ก็น่าจะดีมันจะกลายเป็นตัวเทพไปเลยเอออันนี้เสียดายอยู่เหมือนกันนะอ่ะซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีบ่นเยอะผมบอกไปแบบนานมากบอกตลอดนะครับว่าเฮ้ยเรา feedback นะครับทางผู้พัฒนาเป็นปีครับอ่านะครับว่าแบบเอ้ยทำไมไม่ทำให้ Ranger เนี่ยมันเก่งเยอะได้มากกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นมุมของเขาอย่างรอบนี้เขาก็ทำออกมาแบบเฮ้ยมันก็เก่งสามตัวแล้วนะเพียงแต่ว่าทาเคมิจิเนี่ยมันอาจจะเก่งไม่มากนักแต่มันก็ใช้งานได้นะไม่ใช่ว่าแบบถึงขั้นกากนะผมมองว่าเฮ้ยหยิบจับนำมาใช้งานได้นะครับตัวทาเคมิจิ ไอ ดีรองที่ผมเปิดได้เนี่ยปั้น max หมดเลยนะครับยกเว้นว่าไม่มีกบนะก็ไม่ได้ปั้นนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยมุมมองผู้พัฒนาเขาคงมองว่าเฮ้ยกระจายเก่งนะนะแต่เดี๋ยวอนาคตเนี่ยคู่เทพคงจะกลับมาเก่งทั้งคู่เหมือนเดิมหลังๆเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยทำไมคู่เทพเก่งอยู่ตัวเดียวนะครับอ่ะซึ่งรอบนี้ก็เอาแล้วแต่ความชอบแล้วกันบางคนบอกว่าไม่ไม่เก่งเลยสักตัวก็ได้เก็บ ruby อ่าได้สะสมตั๋วกาชานะครับอ่ะ feedback ผู้พัฒนาไปเยอะแล้วต้องรอดูในอนาคตว่าเขาจะทำอย่างที่พูดหรือเปล่าเออให้มันแบบเก่งได้มากขึ้นเก่งแบบอ่าหลายๆตัวหน่อยอ่าจะได้แบบไม่เปลือง ruby เวลาแบบรอนะ collabo ดังๆหรือแบบตัวละครที่ชอบนะครับแต่เกมเนี่ยทำมาโดยตลอดนะว่าอ่าเก่งในอนิเมะกากในเกมนี่ค่อนข้างจะเยอะเลยจริงๆนะครับ อ่ะก่อนไปพูดถึงข่าวสารนะครับขอฝากนะครับเว็บครบวงจรเว็บนี้นะครับนิโนช็อปของนิโนจังนะครับสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสินค้าต่างๆบนเว็บมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะ ไอ ดี นะใครไม่ไหวและเปิดกาชาไม่ได้ครับอยากจะได้ ไอ ดี นะครับที่มี collabo Tokyo Revengers มาเรียบร้อยครับเวลสามครับจะเอาไปปั้นใช้ต่อหรือจะเอาไปปั้นขายแล้วแต่เลยนะครับ ไอ ดี เวลสาม collabo Tokyo Revengers มาเรียบร้อยครับส่วน ไอ ดี ทั่วๆไปนะครับก็ไปดูที่เพจ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับเพจนิโนช็อปเหมือนกันกดลิงก์จากบนเว็บได้เลยนะครับก็จะเป็น ไอ ดี ทั่วๆไปนะสามารถไปหยิบจับได้เลยนะครับใครไม่มี ไอ ดี นะโคโรเก่าที่ยังเทพแสงมืดโหดเกียวโหดไปดูที่เพจของนิโนช็อปได้เลยนะครับอ่ะซึ่งเจ้าเนี้ยปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอนครับแต่ช่วงนี้นะครับผู้ไม่หวังดีเยอะอ่านะครับต้องระวังให้ดีๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะปลอมมาปลอมเพจนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับปลอมมาหลอกปลอมมาขาย ไอ ดี ปลอมมาดึงกลางนู่นนี่นั่นนะครับฉะนั้นเนี่ยดูให้ดีๆอ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เว็บครบวงจรเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์อ่าส่วนเพจเนี่ยกดจากลิงก์บนเว็บจะได้ไม่ไปผิดที่นะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยใครจะดึงกลางจะไปซื้อจะอะไรเนี่ยไปให้ถูกที่นะเพราะว่าผู้ไม่หวังดีในเกมค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ฝากระวังนะทุกๆที่เลยนะครับก็เรียกได้ว่าต้องระวังกันที่ดีนะครับ โอเคครับกิจกรรมข่าวสารต่างๆในเกม Ranger นะครับอ่ะอย่างแรกนะรอบ collabo นะครับก็เหมือนเคยครับแคมเปญ เอส เอ็น เอส ฉลอง collabo นะครับก็แชร์เดี่ยวนะครับอ่าแชร์เดี่ยวลุ้น Ranger นะครับแชร์รวมนะครับก็ลุ้นตั๋วกระไม่ต้องลุ้นนะแชร์รวมนี่น่าจะถึงแต่ว่าต้องร่วมกันทำนะตั๋วกาชา ยี่สิบ ใบนะครับอันนี้ต้องรีบทำนิดนึงนะอ่าเพราะว่ากิจกรรมจะจบลงในวันที่ เจ็ด ก่อนสี่ทุ่มครับแชร์เดี่ยวลุ้น Ranger เน้นย้ำนะครับว่ากรอก ไอ ดี เกมนะครับไม่ใช่กรอก ไอ ดี ไลน์ นะไปดูที่เพจทางการนะครับเขามีรายละเอียดบอกชัดเจนนะครับว่าให้กรอกด้วย ไอ ดี เกมนะครับแก้ไม่ได้นะสมมติลงข้อมูลเลยไปเรียบร้อยนะครับก็อดเลยนะอาจากนั้นเนี่ยไปดูรายละเอียดที่เพจดีๆนะครับว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับใครอยากจะรู้ Ranger นะซึ่ง Ranger ประกาศผลวันที่สิบเจ็ดอ่าสำหรับคนเล่นกิจกรรมลุ้น Ranger นะครับแชร์เดี่ยวนะครับแล้วก็ไปแจกยี่สิบแปดโอ้โหไปแจกแบบปลายเดือนแล้วอะอาจจะไม่ได้ทันใช้งานไหมไม่ทันใช้งานตอน buff ไหมอ่ะใครรีบก็ไปเปิดกาชาแทนแล้วกันนะส่วนแชร์รวมนะครับก็ยกเซิร์ฟนะครับตั๋วกาชายี่สิบใบจะแจกในวันที่สิบห้าอ่าสิบห้าสิงหาจะแจกนะครับแล้วก็รับภายในสิบหกคือเดี๋ยวนี้ตัวเกมเขาค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องของการฟาร์มเรื่องของการรับของรางวัลนะครับอาจารย์เนี่ยเราก็ต้องปรับตัวนะคือบางทีเวลามันแป๊บเดียวนะครับตัวเกมเขาก็ต้องการให้เราเนี่ยเข้าเกมมาทีๆเออมันก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะส่วนเพิ่มเติมอื่นๆนะครับกิจกรรมยากิโซบะก็ไปเล่นอ่าด่านโคราโบนะครับด่าน stage ที่สองเล่นสามรอบอันนี้โอเคหน่อยอ่าแล้วก็ login นี่มีกิจกรรมนะก็ได้รางวัลกันนะครับ อ่าอีเวนต์โคอ่าอีเวนต์ puzzle collabo ก็มาเรียบร้อยนะครับก็ไปฟาร์มเก็บนะครับอ่ะส่วนตรงนี้นะครับอ่ามีน้องๆทักก็มาอ่าหน้าไมค์หลังไมค์ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับกิจกรรม TikTok Challenge อ่านะบอกให้ ที เค พี่ ที เค ช่วยทำหน่อยนะครับก็เดี๋ยวอ่าจบภารกิจก่อนนะครับเพราะว่าวันเกิดผมได้ไปพักผ่อนนะอากาศขอบคุณอีกทีนะใน stream ครับก็มีหลายคนเนี่ย เฝ้าสนับสนุนติดตามนู่นนี่นั่นครับก็บอกรายละเอียดไปใน stream เรียบร้อยนะครับว่าใครติดตามมานานเนี่ยรับรองนะครับว่าเดี๋ยวมีการแจกเสื้อกันอย่างแน่นอนนะส่วนคนที่ donate เข้ามาครับก็เดี๋ยวจะนำส่วนหนึ่งนะครับก็ไปทำบุญนะก็ถือว่าร่วมบุญกับ TKrangers อันนี้กราบขอบคุณจากใจจริงนะครับทั้งคนที่แบบ donate ติดตามสนับสนุนมาโดยตลอดครับช่องนี้จะครบรอบหกปีแล้วเข้าสู่เจ็ดปีก็ถือว่านานอยู่เหมือนกันนะครับส่วนกิจกรรม TikTok เดี๋ยวกลับมาผมร่วมกันทำนะครับเพราะว่ามีเวลาอยู่นะครับถึงวันที่สิบห้าสิงหานะครับใครก็ได้นะใครก็ได้มันจะเป็นต้องเป็น creator นะครับแต่ว่า creator ก็ไม่แน่บางคนเป็นสาย TikTok เนี่ยดังกว่า creator นะเพราะ TikTok จะเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งไปเลยนะครับใครเป็นสาย TikTok นะทำคลิป TikTok เกี่ยวกับเกม Line Rangers อะไรก็ได้ครับเกี่ยวกับเกม Rangers นะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กโตมากับ Ranger ครับเกมมันเปิดมานานมากจริงนะคือคำนี้ไม่ผิดเลยจริงโตมากับ Ranger ครับเพราะว่าเกมแบบเก้าปีแล้วว่าปีหน้าก็สิบปีนะครับติดแฮชแท็กด้วยนะโตมากับ Ranger นะครับอ่ะล่าสุดตามรูปเนี่ย ตอนที่ผมแคปไว้ล่าสุดนี่หนึ่งแสนแล้วอ่ะถือว่า ถือว่าน่าจะน่าจะได้ไม่รู้จะถึงหนึ่งล้านไหมเดี๋ยวผมจะลงไปช่วยนะแล้วคงจะทำสักตัดสักสองสามคลิปแล้วกันอ่ะแล้วเดี๋ยวก็คงจะพึ่ง creator อื่นแล้วก็เพื่อนๆที่เป็นสาย TikTok อยู่แล้วนะครับอ่ะซึ่งเป้าหมายแล้วเนี่ยให้ถึงหนึ่งล้านนะครับอ่าหนึ่งล้านเป็นยอดรวมนะอ่าใครดูคลิปก็ไปช่วยดูกันนะครับตอนนี้ไปช่วยดูกันที่ TikTok ได้อยู่นะครับอ่าสองแสนห้าได้ห้าใบห้าแสนได้ห้าใบนะครับเจ็ดแสนห้าได้ห้าใบแล้วก็สุดท้ายหนึ่งล้านได้ห้าใบรวมยี่สิบใบบอกเลยว่าเดือนนี้ก็ตั๋วกาชาสะพัดอยู่เหมือนกันนะอ่ะส่วนตัวพิเศษอีกห้าใบนะครับเดี๋ยวผมอ่าแปะลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วกันแต่ไม่ได้ปักหมุดนะอ่ะปักหมุดต้องขอเป็นสปอนเซอร์ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวปักหมุดที่เพจผมอีกทีนะครับเป็นตั๋วกาชาลึกลับอีกห้าใบนะครับที่ใหม่เอี่ยมเลยอันนี้ใครยังไม่ได้กดรับก็จะได้รับนับซึ่งผมเนี่ยลงในกลุ่มสมาชิกไปหลายวันแล้วซึ่งหลายคนอาจจะไม่เห็นนะอ่ะเดี๋ยวไปแปะให้อีกทีแล้วกันนะครับซึ่งอาจจะเห็นช่องทางอื่นแล้วนะครับอ่ะใครยังไม่ได้กดนะครับตั๋วกาชาใบก็ไปกดรับได้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็วันปิดลีกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคือก็เล่นทิ้งเอาไว้หลายวันอยู่เหมือนกันครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับ อ่าคลิปก็อัดเอาไว้เมื่อคืนนะครับเพราะว่าวันที่ลงคลิปเป็นวันเกิดผมละ อ่าก็อยู่ที่ เฮ้ยจริงๆคะแนนตรงนี้น่าจะหลุดมาร์ทสองแล้วมั้งอ่ะเดี๋ยวผมนำไปเล่นให้ดูนะครับ คือผมมองว่า ไอ ดี หลักผมเนี่ย ตัวไมกี้นะครับค่อนข้างจะ ดีมากๆสำหรับ ไอ ดี ผมอ่ะคือผมต้องการตัวแบบนี้มาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเล่นทางตัวหนืดกับหยุดห้าวินาทีนะครับแล้วก็ ตัวเอลซ่าเนี่ยผมใช้เนี่ยในลีกที่ผมเล่นเนี่ยผมว่ามันแบบเอ้ยมันค่อนข้างมีปัญหาแต่ก็ใช้ได้นะไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะเพียงแต่ว่ามันมีปัญหาทาง combo นะครับเพราะว่าลีกตรงเนี้ยผมจะอยู่แถวๆมาร์สองอ่ะมันค่อนข้างจะตึงมาก เดี๋ยวนี้โหดจริงๆนะคือเราถึงแบบว่า เข้าใจผู้เล่นนะครับบางคนนี่คือเขาแบบเขาอยู่ลีกระดับประมาณนี้แหละเขาก็เลยอยากได้ตัวที่มันแบบเฮ้ยมายกระดับทีมนะครับซึ่งรอบนี้ผมมองว่าเฮ้ยไมกี้ได้อยู่นะอ่า reset นะครับอ่าลดหลบนะครับ damage อาจจะไม่ต้องหวังอะไรก็ได้นะบางคนเกียร์ไม่ดีนะครับก็ไปหวังอ่าลดหลบนะครับอ่าซึ่งพอไม่มีเกียร์โดนแน่นอนเนี่ยก็อาจจะติดแล้วแต่จังหวะแล้วกันนะก็จะเป็นลดหลบนะครับกับห้ามศัตรู ล้าง buff เสียนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยเจาะได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนครับความสามารถ hyper หยุดห้าวินาทีนะครับ อ่ะเรียกได้ว่าทำให้ ไอ ดี ของผมเนี่ยโหดมากขึ้นโอ้โหนี่ใช้ ทาเคมิจิโอตัวบินอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าจะผ่านไหมคือปกติผมจะไม่ตีตัวบินนะ อ่านะครับคือตอนนี้นะครับมีการสลับทีมเข้าออกอยู่เหมือนกันนะทดสอบอยู่ไปไปมาครับว่าแบบเฮ้ยมันจะโอเคไหมพอเอาม็อบออกผมว่าก็ไม่ได้คือม็อบอยู่ก็ดีนะตอนนี้เลยแบบว่าโหไม่มี Ranger ออกนะครับ อ่าคือผมอยากจะเอาบาวไมกลเข้าทีมนะแต่พอเอาเข้ามาเนี่ยก็แบบ ไม่ค่อยนะคือบาวไมกลนี่ติด top ตลอดนะครับแต่ผมใช้นี่แบบว่าเหมือนเกียร์ยังไม่ถึงอ่ะ เออมันก็เลยค่อนข้างมีปัญหาครับแต่พอใช้ม็อบเฮ้ยดีนะอ่าม็อบก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่อ่าหยุดหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับอ่าแล้วก็มีนะครับในส่วนของ รอบสังหารครับคืออย่างน้อยๆตัวบินเนี่ยมันอาจจะมีสุ่ม ตัวบินตายบ้างนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันม็อบผมก็เลยแบบเฮ้ยเอาออกไม่ได้ว่ะอันนี้เป็นการทดสอบในเกมนะผมบอกเลยครับใครเล่นเกมนี้อ่ามานานครับมีตัวดีๆเยอะนะครับก็ไม่แน่นอนพอมีตัวใหม่ดีๆเข้ามาเนี่ยตัวเก่ามันต้องแบบเฮ้ยต้องต้องเอาออกสักตัวหนึ่งครับสุดท้ายมันเป็นการทดสอบแล้วว่าเอาออกแล้วรุ่งไหมเอาออกแล้วดีไหมเอาออกแล้วไม่ดีเอาออกแล้วไม่รุ่งก็ เปลี่ยนครับสลับตัวไปนะอ่ะขึ้นอยู่กับตัวเรานะผมมองแบบนี้ขึ้นอยู่กับตัวเราครับว่า เอาตัวที่เราชอบเก็บไว้ใส่ทีมก็ได้ อ่าก่อนหน้านี้ผมทดสอบเป็นท่านอายนะครับเพราะว่าได้เกียร์ท่อมาอ่ะเดี๋ยวไว้มาทดสอบให้ดูนะครับอันนี้เอาออกไปแป๊บนึงก่อนเออพอรู้สึกว่าแบบโหบนนี้มันซีเรียสมากนะครับ นี่บนนี้เจอเรมเยอะครับท่านอายก็จะอยู่ยากนะคือไฟอ่ะอยู่ยากอยู่แล้วครับในลีกระดับสูงเนี่ย หาตัวไฟดีๆแบบแทบไม่ได้เลยครับรีไวเนี่ยถ้าไม่มี combo ผมว่าก็หลุดอยู่เหมือนกันนะ อ่าบน top ตำนานบางทีมก็จะหลุดไปแล้วด้วยซ้ำครับแต่ว่ารีไวเนี่ยใช้คู่กับเอเรนคือแบบดีจัดอยู่เหมือนกันครับคือดีแบบงงๆครับ ผมก็เหมือนกันนะเอาออกแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมันขาดอะไรไปบางอย่างก็ไม่รู้นะครับอ่าซึ่งจิงโจ้เอเรนก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะ นี่ครับจิงโจ้เอเรนก็ยังโกงครับคือใช้ว่าเป็นตัวโกงนะ อ่าซึ่งอย่างที่บอกว่าจุดหนึ่งนะครับว่าเกมมีแผนพัฒนาค่อนข้างจะยาวยาวจริงๆคือนี่ก็เก้าปีเข้าสู่สิบปีแล้วอะเออคงจะแบบยาวไปได้อีกนะเพราะว่าอ่าได้ข้อมูลมาว่า เกมเนี้ยถือว่าเป็นแบบเกมอ่าอันดับต้นๆของเกมไลน์นะที่เขาจะดูแลเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องตามล่าหา Ranger ในอนาคตนะก็คงจะเป็นแบบนั้นครับคือ step มันมาแบบนี้แล้วอะ ก็ไม่รู้จะทำไงนะครับ คือเราเข้าใจอยู่เหมือนกันผมอ่ะ ก็ก็ต้องเป็นระหว่างกลางถ้าอะไรไม่ดีผมก็บอกตัวเกมนะแบบเฮ้ยแบบนี้ไม่ดีไม่ใช่ว่าแบบเอออะไรก็เอออไม่ใช่นะเราเถียงโดยตลอดครับหลายๆเรื่องครับแต่ว่าเออบางทีเขาแจ้งมุมมองมาว่ามันเป็นแบบนี้เราก็แบบเออเข้าใจว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องของธุรกิจด้วยนะครับเพราะว่าเกมไม่ได้แบบ ทำการกุศลนะ <laughs> เอาจริงๆนะ แต่ว่าส่วนหนึ่งคือถ้าเกิดทำแล้วแบบทำลายผู้เล่นเยอะก็ผู้เล่นก็จะหายไปโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็ คือบางเรื่องเขาก็โอเคนะอ่ะอย่างเช่น เอ็น เอฟ ที แบบนี้เขาก็โอเคว่าแบบเฮ้ยเข้าใจอ่าเราก็จะเห็นนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ย เอ็น เอฟ ที ก็จะเก่งอยู่ประมาณหนึ่งเท่านั้นแต่ไม่ได้แบบเก่งในระดับท็อปเป็นในระดับที่โอ้โหถ้าไม่มีนี่แบบวงแตกอะไรประมาณนี้ แอบกลัวนะเพราะว่าเขาทำเรื่อยๆครับอ่าจะออกมาในรอบปกตินะครับซึ่งเดือนหน้ากันยายนโอ้โหบอกเลยครับ โคตรเดือนกิจกรรมเยอะแยะมากมายครับอ่าส่วนขายก็ อ่าแสงมืดใหม่ครับแสงมืดเก่าเกียร์จันทา จันทาแปดดาวใหม่มาไหมอ่ามาจะเป็นชิ้นอะไรจะมากี่ชิ้นนะครับมีความบันเทิงเยอะอยู่เหมือนกันนะกันยาก็ไม่ใช่เดือนธรรมดานะบอกเลยนะกันยาบางทีอาจจะไม่ได้พักผ่อนนะครับส่วนโคโรโบรอบนี้ใครไม่ชอบก็พักผ่อนเราไปเปิดเดือนหน้า อ่าเวลาเรามีข้อมูลดีๆเราบอกอยู่แล้วนะครับแต่สุดท้ายข้อมูลจะพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงไหม ก็ต้องว่ากันอีกทีครับเพราะว่าเราไม่ใช่คนทำเกมนะเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้มันก็ต้องแบบนั้นครับ นี่นะครับผมบอกเลยครับการได้ไมกี้ของ ไอ ดี หลักผมเนี่ยถือว่าเป็นจิ๊กซอว์พิเศษของของ ไอ ดี ผมนะผมมองแบบนั้นครับ อ่านะครับเพราะว่า มันมีหยุดห้านะครับคนไทยเยอะนะช่วงนี้ อ่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ปัญหาที่แบบผมไม่ค่อยชอบคือดราม่าเยอะทุกเรื่องจริงดราม่าแบบเยอะตลอดนะ โอ้ยทีมนี้สู้ไหวไหมเนี่ย อ่ะลองดูคอมโบเขาอาจจะไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะครับอันอย่างล่าสุดอ่ะผมฝากมาณที่นี้เลยนะครับคือคลิปปกอ่ะ อ่าบางทีอ่ะเขาก็มีน้องๆอ่ะส่งมาให้หลังไมค์แบบประมาณว่าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของหรือเปล่าเลยก็ไม่รู้นะคือเขาก็จะแบบ แต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นของเขานะอ่าเขาแบบว่าโอ้พี่ตูดพี่ดีจริงๆนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยแบบว่าอ่ะเอามาทำเป็นปกคลิปแต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของหรือเปล่าอ่าถ้าเกิดเจ้าไม่ไม่ใช่เจ้าของตัวจริงอันนี้ก็กราบขออภัยด้วยอ่ะเพราะว่าบางทีนะปกเราก็เอามาจากน้องๆนี่แหละเออที่เขาส่งเข้ามานะครับไม่รู้ว่าส่งมาขิงหรืออะไรยังไงนะมีเยอะครับคือบางคนเขาเปิดได้เขาก็มาขิงผมนะ ผมไม่ได้แบบรู้สึกแบบอิจฉาหรืออะไรนะผมดีใจนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่ายังไงเราก็อยากให้คนเล่นเกมนี้เยอะ อ่าอยากให้กระแสเนี่ยมันดีอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็อย่างที่บอกนะว่าโคโรโบในฝันของแต่ละคนยังไม่มากันเลยเอออย่างผมเองเนี่ยผมรอแบบดราก้อนบอลอย่างนี้นะเอาใจจริงผมนะรอดราก้อนบอลนะครับอ่ารอดาบพิฆาตอสูรอ่าหลักๆวันพีซอย่างเงี้ยอ่ะก็ถือว่าโอเคแต่เอาที่ผมชอบจริงๆเนี่ยผมชอบดราก้อนบอลนะครับกับดาบพิฆาตอสูร อ่าซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบยากอยู่เหมือนกันนะเออผมก็จะรอครับก็จะเฝ้ารอมันนะครับจนกว่าจะมานะ อ่าเนี่ยดูครับ ผมบอกเลยนะครับว่า ไอ ดี ผมเนี่ยพอได้มาผมว่าผมค่อนข้างโอเคมากกับไมกี้นะครับ อ่าแล้วก็ในลีกระดับท็อปเขาก็ ใช้อยู่ครับคือผมว่าก็น่าจะติดทีมไปอย่างน้อยๆเนี่ยจนถึงโทโรโบตุลานะครับแล้วที่เหลือก็ค่อยว่ากันเรื่องการ combo การใช้งานนะครับคือธาตุเนี่ยมันเป็นอ่าธาตุ โอ พี ที่ตัวเกมเขาว่าไว้นะครับเป็นธาตุที่เขาอวยมาเป็นพิเศษอย่างนี้นะ อ่านะครับอ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงครับอ่ะคลิปนี้ผมอัดเอาไว้ คืนวันศุกร์นะครับ นี่ครับไมกี้ครับ แล้วก็เกียร์นะอย่างที่บอกครับโอ้โหม็อบก็ยังอยู่อ่ะผมคิดถูกแล้วล่ะที่แบบเอาม็อบเข้าทีมเพราะว่าเราทดสอบเองคือผมก็จะไม่ค่อยอิงตำนานเท่าไหร่นะผมก็จะทดสอบนะครับอย่างช่วงที่ตำนานเขาเอา อ่าตัวอนูบิสออกเนี่ยผมก็ไม่เอาออกนี่วายยังอยู่เลยนะ ดูนะครับอันนี้ดีวายอยู่นี่อนูบิสก็อยู่ช่วงที่ตำนานเอาอนูบิสออกไอดีหลักผมลองเอาออกดูแล้วแบบไม่ว่ะเราไม่บ้าไม่บ้าจี้ตามเขาเราเน้นทดสอบแล้วแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีหรือไม่ดีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่าซึ่งผมอย่างที่บอกครับผมเน้นการทดสอบของตัวเองมากกว่านะครับว่าแบบ คือ ไอ ดี แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับมันมีจุดดีจุดเสียข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันออกไปนะครับการจัดทีมก็ต่างกันนี่อย่างนี้เห็นไหมนี่อย่างทีมนี้ไม่มีอนูบิสอ่าแต่ว่าใช้ไมกี้เห็นไหมมันมีความแตกต่างกันครับอ่าฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสโอ้โห Wi-Fi ที่นี่ไม่ดีผมเดี๋ยวผม จบเลยดีกว่านะ เออนะครับเพราะว่าอยู่สถานที่ที่แบบอาจจะได้ยินเสียงธรรมชาตินะครับอาจจะได้ยินเสียงสัตว์ร้องเรียกอะไรบางอย่างนะครับเพราะว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงนะคือมี Wi-Fi นี่ถือว่าดีมากเน็ตนี่ไม่ได้ครับเน็ตนี่ผมนี่แบบว่าไม่ได้ขึ้นเต็มนะเออคือแบบว่าโอ้โหนะครับค่อนข้างจะแบบว่าห่างไกลจริงๆนะครับอ่ะโอเคกลับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่แบบติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับรายละเอียดไปดูกันใน stream นะครับเรื่องของอ่าครบรอบหกปี TKrangers นะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวอ่า donate ที่เข้ามาก็จะไปร่วมทำบุญกันนะครับอ่ะทิ้งท้ายกันด้วย ร้านนะครับเป็นเว็บนะครับเว็บครบวงจรนีโนช็อปนะครับของนีโนจังสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสินค้าต่างๆบนเว็บเพียบเลยนะ ไอ ดี เยอะแยะมากมายนะครับก็ ไอ ดี ป้ายเหลืองนะครับโคโรโบโตเกียวเดเวนเจอร์มีละมีมาแล้วนะส่วน ไอ ดี เทพๆไปดูบนเพจอ่าซึ่งเพจเนี่ยกดติดตามจากบนเว็บได้เลยอ่ากดลิงก์จากบนเว็บนะครับก็ ไอ ดี ทั่วๆไปมีเยอะแยะมากมายนะครับมาซึ่งเจ้านี้ปลอดภัยไว้ใจได้นะแต่ว่าโดนผู้ไม่หวังดีเนี่ยปลอมเพจเยอะมากจริงผมก็แบบว่าโอ้โหแต่เจ้าของเพจเขาเป็นผู้หญิงนะเบอร์ส่วนใหญ่เนี่ย ทั้ง มีน้อง creator น้องที่ไปสมัคร creator เดี๋ยวก่อนนะขออภัยผมจำชื่อน้องคือน้องก็โดนคือถ้าเป็นผู้หญิงน่าจะโดนก๊อปเพจค่อนข้างจะเยอะมากนะครับซึ่งต้องต้องจัดการนะต้องจัดการพวกนี้ให้จริงจังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะดึงกลางจะขายจะดูอะไรดูดีๆว่าของจริงหรือเปล่านะครับน้องๆมาใหม่ๆนะบางทีไว้ใจมากเกินไปไม่ได้นะก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์เว็บครบวงจรเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะอ่าส่วนเพจก็กดจากลิงก์บนเว็บครับจะได้ไป ถูกที่ไม่ผิดตัวนะครับอ่านะครับคือบางคนเขาเอาลิงก์นู่นนี่นั่นมาเนี่ยบางทีอาจจะเป็นลิงก์ปลอมต้องระวังกันให้ดีๆนะครับอ่ะปิดลีกขอให้โชคดีนะครับไม่รู้ว่าเอ่อเดี๋ยวนี้ reset ไวนะเดี๋ยวนี้บางทีเที่ยงคืนนิดเดียวเที่ยงคืนครึ่งนะครับหลังๆเห็นเที่ยงคืนครึ่งก็ reset แล้วนะครับอ่ะอยากได้ Ranger ขอให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะจะได้เล่นกันสนุกๆไปอย่างยาวนานครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ